โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Fortune God เนาะ โอเค วันนี้เรามางบ 2,500 กับ 70 กว่าบาทนิดหน่อยเนาะ พอดีเล่นเหลือจากเกมอื่นมา เดี๋ยวเราหมุนทีละ 30 แล้วก็ไปกันเลย โอเค ลุย เคาะบ๊อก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 ไอ้มันเคาะนานจังวะ <laughs> ค้างวะเนี่ย มาไอเด็กน้อย อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ น่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ เงียบเงียบแบบนี้ มาหน่อยน้อง อ้าวได้เลยเหรอ อ๋อได้สองรอบใช่ไหมเบิ้ลเบิ้ลไปเลย เจเจ สนุกเชียร์อะไร เย้ เชียร์อุ้ยแตกเยอะเนี่ย หมุนปกติมันจะไม่มานะ แต่พอเทพเจ้ามานี่คือแบบยับยับเลย ก็มาอยู่ น้องบอกแกใส่ร้าย เทพมา ต่อเลยครับพี่ อ้าว มันก็ได้ด้วยเหรอ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ได้อยู่ เท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นบอกราคาเลยว่าได้เท่าไหร่ มันได้น้อยเกินอ่ะ โอ้โห ยับยับ ขอหน่อยครับ ท่านเทพ ท่านเทพเพอร์ซิอุส เท่าไหร่ บอกเลขหน่อยดีวะ โอ้โห 120 บาท ไอ้เปรต คือพวกนี้มันได้น้อยมากเลยเหรอวะ มันเลยไม่บอกว่าได้เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยทำไมไม่บอกอ่ะ เจ๊งปะเนี่ย เอ้า เข้าเฉย อะไรเนี่ย 300 เย่ เอามาค้างอ่ะ วะเนี่ยเอ้ย ทั้งหน้าอย่างงี้ พันไป 1,000 นะ สคริปต์ เอ้ย 960 ก็มาอยู่ น้องบอกใจเย็นพี่ ตีกองแป๊บ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกเหี้ยอะไรแต่ กูขำด้วยวะเนี่ย เอ้ยขำอยู่ ผมขำก็ได้ครับ ให้เป็นพันแบบนี้ ใครบ้างจะไม่ขำ เทพบอกใจเย็นในหนุ่มมึงนี่ก้าวร้าวจริง โทษโทษโทษ ไป50 ครั้งขอหน่อย เดี๋ยวได้ค่าหนม ผมขอหมื่นไว้ได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหมงบ 2,000 แตกหมื่นเนี่ย โอ้โห ขอมากเกินเหรอ ตี ตี <laughs> เอ้ยน้องน้องตีดีๆหน่อยไม่ออกเลย ลูกใครเนี่ย ต้องให้ด่านะเทพถึงจะออกอะ ได้เท่าไหร่เนี่ย120 บาทถึงไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึง100ด้วย เอ้ย2 แถว จัดไปยับยับ หมุนอีกด้วย เท่าไหร่เนี่ยรางวัลก้อนโตเนี่ย โอ้โห174 บาทนี่ก้อนโตแล้วเหรอพี่ โอ้ยโอ้ยเสียงเงินค้างโอ้ยโอ้ยโอ้ระเบิด เฮ้ยทั้งหน้าแบบนี้เท่าไหร่เนี่ย900ไป ตัวคิวมันจ่ายกี่บาทวะ โอ้โห500เหรอ500ผมก็เอาพี่ ผมไม่เรื่องมากหรอกเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวพี่ให้อีกน้องใจเย็น45 บาทไปเด็ เท่าไหร่ โอ้โห145 บาท อิ่มเลยกู โอ้ยสิงโต สิงโตคำราม เชลซีปะเนี่ย โหแต่ทั้งหน้าเท่าไหร่เนี่ย348ไปเด เอ็ก น่าจะไม่เยอะว่ะตัวมั่วตัวหมด โอ้โห600ก็ได้อยู่ ไปแตกหมื่นหน่อย เทพผมขอแตกหมื่น อยากแตกนานละ เท่าไหร่เนี่ยถึงพันไหมเนี่ย โอ้โห700ก็ได้อยู่ มาอีกมารัวๆเท่าไหร่ได้เท่าไหร่54 บาทไป เอ้ย2 แถว โหเท่าไหร่เท่าไหร่ 300ไปเด เฮ้ย1,000เองคุณ พันผมพอได้ไหม1,000พอใจเลยเนี่ย โอ้ยอีกนิดเดียวเอง400 400ขอ400 400มาพอใจเลย เอาหน่อยเอาหน่อย อีก โอ้น้องตีดีๆหน่อย ต้องให้พี่บ่นให้พี่ด่าตลอด เท่าไหร่เนี่ย โอ้400เฮ้ยได้เนี่ย ออกอะไรก็ได้เนี่ย พอใจเลยไป เชี่ย โอ้ย มาอีกเหรอ โหทั้งหน้า อะไรเนี่ย โห2,800ไอ้เหี้ยแตก14,000โอเคพอแล้วพอแล้วอย่าโลภอย่าโลภ โอเคทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่กับเกมหน้าเนาะก็วันนี้ก็ขอตัวไปใช้ตังค์ก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ